อ่ะ ต่อไปดิน ใต้ต้นมะม่วง
นี่เหรอที่
เขียน
โอ้เขียนไม่ได้ สอง
ข้างล่างสอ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 ง
หันไปทางเขาด้วย
ดิน สองเอาเขียนสอง
อู้เหม็นอ่ะ
สอง เขียนสอง ดินใต้ต้นมะม่วงนั่งลงเขียนก็ได้
แค่ตรงนี้เถอะ
สองดิน ใต้ต้นมะม่วง
ดิน
ดินใต้ต้นมะม่วง
ก็เป็นอะไรวะ
เอาหมูเห็นไหม
กอไอไต สไลด์ไม่ม้วน
ไม่ทั้งหมดเลยเหรอ
สไลด์ไม่ม้วน ไม่ได้
ดินใต้ต้นไม้ข้อสองดินใต้ต้นไม้เหรอครับ
ใต้ ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้ก็ได้ใต้ต้นไม้
ดินใต้ต้นมะม่วง
ใต้ต้นไม้
เสร็จแล้ว
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
ดิน
อ่า
ผมโชนเขียนแล้วนี่ยังไม่เสร็จเลย
ดินเว้นไว้ก่อนเว้นก่อน เว้นก่อน ดินใต้ต้นไม้ ดินใต้ต้นมะม่วง ดินใต้ต้นมะม่วง ดินใต้ต้นมะม่วงมันเป็นไงดิน
ดินคือแบบเหม็น ลูกข้าวฟางแล้วนะครับ
เอาเห็นอะไร
เจนึงด้วย
ให้ดูดินไม่ให้ดูดมกลิ่น ออกออกออกดินเป็นไง
เหม็น
เป็นดิน
นั่งได้ไหม
ดินร่วน
เอาอย่า ดินล้วนเขียนว่าดินล้วนเหรอครับ
เป็นดินร่วน
เป็นไงไหนเตอร์
อ่าดินร่วนปนทรายอ่าเขียน ดินร่วน
เขียนต่อเลยเหรอ
อ่า
ได้ละ
เป็นดินร่วน
ว่ามาวางงอมือเหม็นม่วงครับ ความมาวางงองงครับ
เป็นดินร่วนปนทราย
ว่ามาวางงองงครับ
เออม่วงมะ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 ม่วงมอไม้ มอม้ามอม้า มอวอวอแหวนงองู มาเอกมะม่วง
มอม้า